42 จังหวัดรับฝน อีสานตอนบนตกข้ามวันข้ามคืน จับตาทิศทางฝน 24 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2564 มรสุมกำลังแรงขึ้น เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองระลอกใหม่ 26 ถึง 30 มิถุนายน 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีสภาวะฝนทิ้งช่วงกันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้ว ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แจ้งเตือนบริเวณที่จะมีฝนนะครับ 42 จังหวัด โดยนะครับกระจายไปในทุกภาค ส่วนนะครับฝนมากที่สุดของวันนี้ ยกให้ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกประมาณ 60% ของพื้นที่ ส่วนฝนน้อยที่สุดของวันนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ 10% ของพื้นที่ ส่วนฝน 30% ของพื้นที่นะครับ เน้นประเทศไทยทางตอนบน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ฝนเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับในวันนี้ ปริมาณฝนยังน้อยอยู่นะครับในช่วงนี้ แต่ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น ปริมาณของการตกส่วนมากนะครับ จะตกแค่รินๆ ปรอยๆ ถึงตกหนักนะครับ ก็จะตกไม่นานประมาณ 5-10 นาที ส่วนฝนตกหนักจริงๆ ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย แต่มีปริมาณน้อยมากนะครับ ในบางพื้นที่เท่านั้น เพราะกลุ่มฝนตกหนักมีน้อยมากนะครับในช่วงนี้ ก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับสภาวะฝนทิ้งช่วงหรือภัยแล้งนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับผม ส่วนพื้นที่ฝนตกในวันนี้ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ จะมีพื้นที่บริเวณไหนบ้างนะครับ รวมถึงทิศทางของฝนนะครับ ตั้งแต่วันนี้ 24 มิถุนายน จนถึง 4 กรกฎาคม 2564 จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ 10 วันล่วงหน้า อัปเดตโมเดล ECMWF 14 นาฬิกา คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง 24 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2564 ดังนี้ 24 ถึง 25 มิถุนายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ในทุกภาคนะครับมีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณฝนนะครับก็ยังน้อยอยู่นะครับในหลายพื้นที่เลยนะครับในวันนี้ โดยนะครับภาคเหนือในวันนี้ฝนจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางตอนล่างเน้นบ่ายถึงค่ำนะครับ ทางตอนบนเน้นดึกจนถึงเช้า ส่วนภาคกลางอาจจะตกได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกอาจจะตกได้ในช่วงบ่ายถึงเช้า ส่วนภาคใต้นะครับ มีฝนเกือบตลอดทั้งช่วง และทะเลจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ส่วน 26 ถึง 28 มิถุนายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ บวกกับจะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนรวมถึงอ่าวตังเกีย และร่องมรสุมจะพาดผ่านเมียนมาและลาว ทำให้ในทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณภาคเหนือ ฝนประมาณ 40-60% ของพื้นที่เน้นการตกในช่วงบ่ายค่ำจนถึงดึก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 40-60% ของพื้นที่ เน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างตกบ่ายถึงค่ำ ตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนเน้นดึกจนถึงเช้า ส่วนภาคกลางฝน 40-60% ของพื้นที่เน้นบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกฝน 50-70% ของพื้นที่ เน้นบ่ายถึงเช้า ส่วนภาคใต้ฝน 60-80% ของพื้นที่ จะมีฝนเกือบตลอดทั้งช่วงนะครับ และคลื่นลมบริเวณทะเลนะครับ จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ส่วน 29 ถึง 30 มิถุนายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ในทุกภาคมีฝนลดลงอีกนะครับ ส่วน 1-4 กรกฎาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้ในทุกภาคนะครับจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ ภาคเหนือเน้นการตกในช่วงบ่ายค่ำดึก ภาคอีสานทางตอนล่างนะครับ เน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ อีสานทางตอนบนเน้นการตกในช่วงดึกถึงเช้า ส่วนภาคกลางนะครับ เน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกเน้นการตกช่วงบ่ายถึงเช้า ส่วนภาคใต้ทะเลจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยสรุปในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 24-25 มิถุนายน 2564 ฝนยังจะมีลักษณะของการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ปริมาณของฝนจะยังน้อยอยู่นะครับ ลักษณะของการตกบางพื้นที่ก็จะมีรินๆ ปรอยๆ ประมาณ 5-10 นาที และนะครับในบางพื้นที่อาจจะมีตกเพิ่มขึ้นมาหน่อย ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แต่จะมีปริมาณน้อยนะครับ น้อยพื้นที่ เพราะนะครับลักษณะของการก่อตัวของเมฆปานกลางจนถึงหนัก จะเป็นกลุ่มๆ แค่ย่อมๆ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีมากมายนะครับผม และฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 1 ถึง 4 กรกฎาคม 2564 ในขณะนี้มีการก่อตัวของพายุโซนร้อนจำปี ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ ซึ่งพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อประเทศไทยนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดล ยังจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม ส่วนนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ 24 มิถุนายน 2564 โดยนะครับในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลฝั่งอ่าวไทย ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาว และเวียดนามทางตอนบนนะครับ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทย มีลักษณะของฝนกระจายเพิ่มมากขึ้น แต่ปริมาณฝนยังน้อยอยู่นะครับในวันนี้ เว้นแต่บริเวณรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ยังจะมีเล็กน้อยอยู่นะครับ โดยจะเน้นนะครับมีฝนเล็กน้อยนะครับในหลายพื้นที่ มีลักษณะของฝนรินๆปรอยๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนฝนตกหนักก็มีได้เช่นกันนะครับ แต่มีปริมาณน้อย ฝนเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก น่าน พะเยา พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ โดยจะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 35 จนถึง 38 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับในบางพื้นที่ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองยังน้อยอยู่นะครับ ประมาณ 30% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นที่หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับในวันนี้ฝนฟ้าคะนองน้อยนะครับ 10% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ เน้นกาญจนบุรี อุทัยธานี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสระบุรี ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ จะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 35 จนถึง 39 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับในบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองก็ยังน้อยนะครับ 30% ของพื้นที่ อาจจะมีได้ที่นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด โดยนะครับ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนมากนะครับ จะเน้นที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ อาจจะมีที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองยังน้อยนะครับ แค่ 10% ของพื้นที่ อาจจะมีตกได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ และส่วนมากจะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 35 จนถึง 40 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับ ในบางเขตบางพื้นที่ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ